สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลธนบุรี แนะนำและสาธิต วิธีการใช้ยาฉีดอินซูลินแบบปากกา FlexPen หรือแบบบรรจุเสร็จ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในการฉีดอินซูลินประกอบด้วย2ส่วนหลักคือ ปากกาอินซูลิน และหัวเข็ม สำหรับปากกาอินซูลินชนิดนี้ เมื่อใช้ยาหมดแล้ว ไม่สามารถนำปากกานั้นกลับมาใช้ซ้ำได้อีก วิธีการประกอบปากกาอินซูลิน ถอดปลอกปากกาออก เปิดเข็มโดยการลอกผนึกพลาสติกออก แล้วจึงประกอบตัวปากกาเข้ากับหัวเข็ม จะได้ปากกาอินซูลินที่พร้อมใช้งาน ตำแหน่งที่สามารถฉีดอินซูลินได้ มีตำแหน่งหน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา สะโพก โดยบริเวณที่เหมาะสมที่สุดคือ ในส่วนบริเวณหน้าท้อง เนื่องจากไขมันกระจายสม่ำเสมอ ควรฉีดให้ห่างจากสะดือประมาณ 1 นิ้ว และห่างจากจุดเดิมที่เคยฉีดประมาณ 1 นิ้วไปเรื่อยๆ วิธีการฉีดอินซูลิน ให้ปรับขนาดยาตามจำนวนยูนิตที่แพทย์สั่ง ในกรณีนี้จะสมมุติว่าฉีดยาปริมาณ 10 ยูนิต ถอดปลอกเข็มออก ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่จะฉีดยา โดยเช็ดวนเป็นก้นหอย หรือเช็ดไปในทางเดียวกัน ใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณที่จะฉีดยาให้สูงขึ้น ใช้มือข้างที่ถนัดจับปากกาด้วยนิ้วทั้งสี่ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ในตำแหน่งปุ่มกด แทงเข็มอินซูลินในแนวตั้งฉากกับผิวหนัง ค่อยๆกดลูกสูบจนตัวเลขบอกจำนวนอินซูลินลดลงถึงศูนย์ กดปากกาค้างไว้ นับ1ถึง10ช้าๆ แล้วค่อยๆถอนเข็มออก ใช้สำลีกดบริเวณที่ฉีดอินซูลินไว้สักครู่ ห้ามคลึง นวดบริเวณที่ฉีดอินซูลิน หลังจากนั้นให้สวมปลอกเข็มกลับอย่างระมัดระวัง และปิดปลอกปากกาให้เรียบร้อย สำหรับปากกาอินซูลินที่เปิดใช้งานแล้ว สามารถเก็บที่อุณหภูมิห้อง และไม่มีแสงแดดส่องถึงได้นานประมาณ 28 วัน ทั้งหมดนี้คือการให้คำแนะนำและสาธิตวิธีการฉีดยาอินซูลินแบบปากกา FlexPen หรือบรรจุเสร็จ หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลธนบุรี 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ